นิทานชุดหนูจี๊ดกับคุณจิ้งจอกเรื่องมาเล่นเชือกกัน คุณจิ้งจอกมีเชือกหนึ่งเส้น หนูจี๊ดก็มีเชือกหนึ่งเส้น วันนี้คุณจิ้งจอกกับหนูจี๊ดนัดเล่นเชือกกัน เชือกของใครยาวกว่ากันนะ เชือกของคุณจิ้งจอกเล่นกับเพื่อนๆได้เยอะเลย เชือกของหนูจี๊ดก็เล่นสนุกนะ เอ๊ะ หลุมอะไรน่ะ ลูกเจี๊ยบตกไปในหลุม ฉันจะช่วยเธอเอง หนูจี๊ดอาสา แต่ฉันก็จะช่วยเธอเหมือนกัน คุณจิ้งจอกลองบ้าง แต่แล้วจะช่วยลูกเจี๊ยบขึ้นมาได้อย่างไรล่ะ เรามาช่วยกันดีกว่า โอ้โห เชือกยาวขึ้นแล้ว ขอบใจคุณจิ้งจอกกับหนูจี๊ดมากๆ ลูกเจี๊ยบบอก เชือกของพวกเรายาวแบบนี้จะเล่นอะไรกันต่อดีนะ มาเล่นเชือกกัน จะสอนให้เด็กๆ เรียนรู้เรื่องการวัดความยาว การรู้จักการประมาณอย่างคร่าวๆ รวมถึงรู้จักการเปรียบเทียบในเบื้องต้น และยังสอดแทรกกระบวนการคิดในลักษณะของการยืดหยุ่นความคิด ให้เด็กๆ เรียนรู้การแก้ปัญหา โดยสามารถยืดหยุ่นความคิด และรู้จักพลิกแพลง เพื่อมองเห็นทางออกใหม่ๆ ของปัญหาได้ ซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาทักษะพื้นฐานของเด็กๆ ให้รู้จักการปรับตัว พร้อมเติบโตไปอย่างมีคุณภาพและเรียบง่าย